อะไร
ยิ้มหน่อยค่ะ
รีบให้เขามาเปลี่ยน
เข้าสำรวจ
มันมันสั่งมาดิ
เรียนไปถึงอวกาศนู่น
นี่จะสั่งมาไอ้นี่นะไอ้อะไรใกล้ๆจะถึงบ้านเราอ่ะ
สั่งมาจาก
ใช่มันปั๊มหนึ่งที่มันสั่งมาจาก
ยิ้มหน่อยค่ะ
แต่ไอ้ไอ้เนี่ยเหรอไอ้ไอ้ไอ้
เราก็รู้ด้วยเดี๋ยวเราจะได้ใช้ไหม
ปากช่องหรืออะไร
ที่เรียนมาได้ประโยชน์อะเพราะว่าพอ
ใช่ไหมล่ะว่าเรามาสายนี้เราก็ต้องรู้ให้มันจริง แต่ว่าเราจะได้ใช้ในชีวิตหรือเปล่ามัน
ไม่ไป
ก็ครูไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถึงเวลา
ไม่ตอนเนี้ยมาเรียนวิศวะอุตสาหการอะไปฉลุยเลยปริญญาตรีออกมา
อะไรที่ถ้าคุณชอบมีความสุขอ่ะมันจะมีเองตอนเนี้ยหนูชอบถ่ายรูปส่งรูปขาย
เออ
ก็แล้วแต่
จริงๆอะเรียนอะไรมาไปทำอะไรก็ได้
เออ
ใช่
จริง
มีอาชีพหลักก่อน
อะไรที่ตัวเองชอบอ่ะ
แต่ต้องมีดีกรีออกมานะไม่งั้นคนก็ไม่เชื่อถือ
ใช่ อืม
คุณไม่มีดีกรีออกมา
นี่สิ่งที่ชอบ
ก็ต้องอดทน เรียนอะไรมันก็ต้องไอ้นี่มันยากทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
อีกห้าปี
เรียนอะไรก็ได้
เบอร์โทรมันอยู่ข้างปั๊มอ่ะ โทรไปถามแล้วบอก serial number มันไปอะมันรับประกันถึงห้าปี
โอ้เนี่ยปีสี่อะพี่เจอ
น่าจะยังไม่หมดหรอกประกันน่ะ
พี่เจอศึกหนัก คุยด้วยไม่คุยอะลูกอะเครียดมาก
รีบให้มันมาเปลี่ยนมอเตอร์นะ มอเตอร์น่าจะมีปัญหา
ไอ้ภูกันเนี่ยเหมือนกันกวนตีนแม่ทุกวัน อารมณ์ดีไม่กวน เพราะว่ามันถามว่าเหนื่อยเขาเหนื่อยนะ
ก็คุ้มเหมือนส่งไป
ส่งไปไหน
แล้วช่วงนี้เขา
ไม่ใช่เหรอ
จะเข้าทำงาน
ไม่เนี่ยมันอาจจะมีศูนย์บริการที่นี่
งานโรงเรียนก็จะส่งแล้วก็ต้องกลับบ้าน
ดูเบอร์โทรแล้วรีบโทรถามเดี๋ยวหมดประกัน
ต้องเข้าแหละเที่ยงคืนตีหนึ่ง
มันรับประกันมอเตอร์.